ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หนูนาจะมาสอนทำสลามนะคะ สูตร นมนะ นี่นะที่เราบอกไปคราวนั้นนะคะ นี่ก็มาอีกวันแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย หนึ่งนะคะ ช้อนค่ะ ช้อน อันนี้เป็นที่ แบบ <laughs> ยังไงไม่รู้อะเราไม่ค่อยรู้นะคะ เดี๋ยวมาดูอันที่สองกันค่ะ ก็จะเป็นเดี๋ยวเราขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนเนาะ สองนะคะก็จะเป็นชามค่ะนี่ สามกิซาลีนบาแลกค่ะ สี่น้ำเปล่า ห้าก็ กาวนะคะ กาวเหลือแค่นิดเดียว หกก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ทำให้ของเรานุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาทำเลยนะคะ ใช้ชาม ทีแรกทำกาวก่อนค่ะ กาวก่อนเลย ใช้ตัวนี้นะคะไปเลย ก็เป็นเจ้าตัวของมัน อย่าไม่ค่อยออก เพราะว่า ทำนานเนาะ วันนี้เราจะทำแค่ ไหนดี จะหมดแล้วอะ เอาแค่นี้พอนะ เพราะว่า น้อยนิดนะ ใส่อีกนิด ตัดสินใจใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวเราต้องเก็บไปใช้อีกเนาะ อันที่สองนะคะ น้ำค่ะ น้ำเราจะใส่ครึ่งฝานี้นะคะ ใส่จนกว่ามันจะเหลวค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปคนกันนะคะ แล้วก็จนกว่ามัน จะเหลวเลยนะ เราก็ตีจนกว่าน้ำมันจะขึ้นฟูนะคะ ตีเสร็จแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาฟูขนาดนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่กลีเซอรีนไปเลยค่ะ แค่นิดเดียวเนาะ ไม่ เยอะ วายวายวาย เกือบไปแล้วล่ะ นี่นะก็ได้แค่ประมาณนี้อยู่นะ ไม่พอก็ใส่เพิ่มอีกนะคะ ใส่แค่นิดเดียวก็ได้แล้วเนาะ เริ่มได้แล้ว ถ้ามันใกล้จะเป็นเนี่ยเราก็ให้ใส่เจ้า ครีม อะไรวะ นี่ นะก็ ไม่ค่อยจะติดมือแล้วเนาะ แล้วให้เราใส่ ครีมเดี๋ยวเราขอไปเอามาก่อนนะคือเมื่อกี้พอ นี่นะคะก็มาแล้วนะ ครีมเจ้าตัวนี้ค่ะ ใส่ไปเลยนะหนึ่งปืดค่ะ อยากได้เยอะๆ อุ้ย ใส่ไปเยอะๆเลยนะมันจะทำให้นุ่มนะคะเดี๋ยวเราขอเอาไปเก็บก่อนนะ แล้วเราก็มาคนกันนะคะอาจจะมีติดหน่อยนะ <laughs> เปลือง ให้เจ้าตัวสลามนี้มันเด้งดึงนะคะ เหมือนสลามสุดนมเลยนะ นี่นะนี่ก็เริ่มเป็นแล้วนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปคนก่อนนะ คะ ก็ใกล้จะเป็นแล้วเนี่ยนี่ เดี๋ยวเราขอตัวเอาไป คนให้มันแบบนุ่มชุ่มชื่นก่อนนะคะ ค่ะก็ได้แล้วเนาะ นี่นะคะสลามสุดนมนะ คือติดมือนะคะเมื่อกี้เอาไปนวด นวดนวดนวด นวดให้มันสบายนวดให้มันผ่อนคลายลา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  ก็สลามสุดนี้เลยนะ เราขอเอา มายืดก่อนได้ไหม โอ้อย่างเร็วนะคะนี่ ชอบนะคะสลามสุดนี้นะ ก็นับถือว่าแบบดีสุดๆแล้วเนาะ นี่นะ ก็อาจจะมีติดๆหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรประมาณนี้ก็เพราะว่า เราอยู่ในห้องของเราเนาะ นี่นะ เราชอบมาอัดห้องนี้มากๆคือ ที่จริงเนี่ยมันเป็นห้องของพี่แล้วนะคะแล้วเราก็ย้ายมาแล้วนะ คือแบบว่าที่นอน ก็อาจจะแบบ เล็กๆ เล็กๆ ชุ่มๆ ชื้นๆหน่อย นี่นะ นี่แล้วก็ เดี๋ยววันนี้มา ดูกัน ที่เมื่อกี้นะคะทำให้มันเยอะนะ ขนาดนิดเดียวก็ใส่ซะเยอะเลยนะ หรือว่าอยู่ที่น้ำค่ะ ก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำ โอ้ เราว่าอันเก่าไม่ อันใหม่ก็อาจจะดีหน่อยนะคะ อันนี้เป็นที่มือนะ เพิ่งเล่นไปเอง เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เองอ่ะ <laughs> เสียใจ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เสียงตดปะ ใครตดเนี่ย สลามตด <laughs> สลามตด <laughs> นี่นะ ก็อาจจะไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่ ชอบนะ สลามสูตรนมนะคะ กลีเซอรีนบอแรกซ์เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ เราเพิ่งซื้อมาก็เป็นสีเหลืองแล้วเนาะ เพราะว่าแม่ขายเขาอาจจะใส่อะไรไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบ้านเรามีอันเดียว ในนี้นะคะ เราสั่งซื้อเขามาแต่ตอนนี้เขาไปไม่ได้แล้วเพราะว่า ร้านเขาเยอะเพราะว่าเขาไม่ขายแล้วเนาะแล้วร้านอื่นก็ไม่มีด้วย วันนี้ในชีวิตก็ ว้ายว้ายเกือบเกือบค่ะ ก็เหลือนิดเดียวเนาะนี่ ทำไมในกล้องสีใสจัง เดี๋ยวประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหม ถ้าใครไม่เห็นจะได้ นี่ออกมานี่ประมาณนี้ นี่นะนิดเดียวมากมาก นี่คือกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ เพิ่งซื้อมาเอง ก็ ใช้ไปซะเยอะเลยเนาะ ก็ นี่นะ เอามานวดบนมือก็ติดติดดับดับหน่อยนะ ติดติดดับดับ ไม่ใช่โทรทัศน์นะ เอ้ยไม่ใช่ไม้นะ นี่ นะวาย ขึ้นมาบนมือก็ติดติดเดี๋ยวเราขอไปเอากล่องมาใส่ก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วก็ไปหากล่องมาได้แล้ว แต่ไม่รู้ฝาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยไปหาเอา นี่ กล่องอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเนาะ นี่นะคะ ก็มีอาจจะแตกหน่อยนะ เพราะว่า น้องเราเป็นคนเอาขว้างไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะ โอ้เยอะกว่าเดิมอีกนะคะนี่ นี่หลังๆที่เราเล่นมานะคะ แรกๆก็จะเป็นแบบนี้ก็ค่อยๆเต็มหน่อยเนาะ นี่หลังๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คืออันแรกๆนะ เราก็เอาไป นี่นะคะ เราก็เอาไปเชียงรายหน่อยเนาะ ได้ติดมือ เดี๋ยวเราจะมา ยืดให้ดูกันใหม่นะ จะได้รู้เลยนะคะ เอาออกมาให้หมดเลย นี่นะ ออกมาแล้วนะ เอาละ เริ่ม พชั่นจู นะ เราว่าอันใหม่ที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็ มา ทั้งมาเล่นอะทั้งมาสอนนะคะ ก็ มันสนุกค่ะ สนุกมากๆ ทำไมเราห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยมีแต่การบ้านเลย การบ้านนี่คือแบบเต็มอูด ก็เยอะมากๆเลย เนาะเดี๋ยวเราขอไปหาฟ้าเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะนี่ อุ้ย นะคะก็เมื่อกี้กล้องตกแน่ นี่นะคะเลยอุ้ย พอดีเป๊ะ นี่นะคะก็ขอ ลาไปก่อนกับสลามสูตรนม ก็สลามสูตรเด้งดึงนะคะ แล้วก็ อุ้ย นี่นะสองอันเกือบจะไปชนกันละ นี่ สลามสูตรพวกนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ เราขอลาไปก่อนนะคะกับสลามสูตรนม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  นมนมบ๊ายบายค่ะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้จะมาทำอะไรเนาะก็เพราะว่ากาวเราหมดแล้ว ก็ ขอเก็บแป๊บ นี่นะคะสองอันนี้ก็จะอยู่กล่องเหมือนกัน อันใดนี่จะอยู่กล่องที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะคะ คือแบบดูกีซลีน ทำไปตั้ง1 2 3 4 5 5กระปุกนะคะ ใหญ่ นะแล้วก็กิสลีนค่ะเหลือแค่นี้เลยนะ ทำไปจนเหลือแค่นี้อ่ะ เห็นหน้าเราไหมเนี่ย นะก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับสลามสุดนมค่ะบ๊ายบาย คลิปหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้หนูนาก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามหนูนาอีอีช่อง 77 นะคะ บาย YouTube แอป YouTube นะคะ ก็ ถ้าเป็นจริงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมา สอนทำเหมือนกันเนาะ มันสลามสุดที่เราทำไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยว นี่ใช่ไหม โอ้เสียงเหมือนกันเด้ เล่นจนกระเด็นค่ะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย